ข้อความสำคัญ ฟุตบอลไทย และปัญหาที่ต้องแก้ไข ฟุตบอลไทย ความสงสัย และความต้องการการพัฒนาที่ต้องรีบแก้ไข เมื่อพูดถึงการแข่งขันกีฬาฟุตบอลในไทย ความสนุกสนาน และความเป็นเลิศของนักฟุตบอล เป็นสิ่งที่เราต้องการเห็นแต่มีปัญหาที่ต้องรีบแก้ไขคือการตัดสินของผู้ตัดสินที่มักจะเกี่ยวข้องกับความต้องการในการพัฒนาฟุตบอลให้เป็นระดับสูงขึ้น ในเกมระหว่างสิงห์เชียงรายกับชลบุรี เอฟซี ที่ผ่านมามีการตัดสินที่เกี่ยวข้องกับการให้ใบแดงที่ไม่สมควร และมีการตัดสินที่ไม่สอดคล้องกับจังหวะของเกม มิตติ ติยะไพรัชประธานสโมสรเชียงรายที่เป็นเจ้าของทีมในเกมนั้น มีความรู้สึกที่ไม่สะดวกกับการตัดสินของผู้ตัดสิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวะแรกที่นักฟุตบอลของเขาโดนดึงล้มแต่ผู้ตัดสินไม่ให้ใบแดงแก่ฝ่ายตรงข้ามทำให้เกิดการโต้กลับ มิตติกล่าวว่า ผมยอมรับว่าการให้ใบแดงในเกมนั้นเป็นความเห็นของผู้ตัดสิน แต่ปัญหาคือทำไมผู้ตัดสินไม่ให้ใบแดงในจังหวะแรกที่เราเป็นฝ่ายถูกขัดขวาง และถ้าไม่ให้ใบแดงทำไมมี VAR มาแทรกแซง เขายังเผชิญกับปัญหาที่ไลน์แมนไม่ให้คำปรึกษาให้ผู้ตัดสินในเกมนั้น แต่มีอำนาจในการสั่งผู้ตัดสินให้ให้ใบแดงในกรณีของเขา มิตติกล่าวต่อว่า ผมเป็นคนที่อดทนมากในการโดนผู้ตัดสิน แต่ในครั้งนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นความเสียหายต่อฟุตบอลที่เราต้องการเล่นให้สวยงาม และ entertain ทำไมผู้ตัดสินต้องมาทำลายฟุตบอลแบบนี้ เขายังเผชิญกับความขัดแย้งในการรับผิดชอบ โดยไลน์แมนมีอำนาจในการสั่งผู้ตัดสิน แต่ไม่มีการปรึกษาให้ผู้ตัดสินในเกมนั้น มิตติกล่าวว่าทุกทีมกำลังพัฒนาฟุตบอลของตนเอง แต่มันน่าอายที่ผู้ตัดสินยังไม่พร้อมพอที่จะสนับสนุนการพัฒนานี้ ผมยินดีที่จะรับใบแดงแต่ผมต้องการให้มีการพัฒนาผู้ตัดสินให้มากขึ้น เพื่อให้ฟุตบอลไทยเป็นระดับสูงขึ้น แล้วคำถามที่เหลืออยู่คือทำไมผู้ตัดสินในไทยยังไม่พร้อมพอที่จะสนับสนุนการพัฒนาฟุตบอลให้เป็นระดับสูงขึ้น ควรจะมีการพัฒนาผู้ตัดสินอย่างไรเพื่อให้ฟุตบอลไทยเป็นระดับสูงขึ้น